รวบแล้ว ลุงหื่นวัย 71 ปี สไลด์หนอนต่อหน้านักเรียนหญิง อ้าง คันเลยเอาออกมาเกา เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พันตำรวจโทคำพันธ์ ขวัญทอง สภ.เมืองระยอง ร่วมตำรวจชุดสืบเมืองระยอง พร้อมเจ้าหน้าที่เทศกิจ เทศบาลนครระยอง สืบทราบว่าชายผู้สูงอายุที่ก่อเหตุสำเร็จความใคร่ด้วยการสไลด์หนอนโชว์ในสวนศรีเมือง กำลังเก็บขวดของเก่าขายอยู่ที่พระเจดีย์กลางน้ำ ตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดระยอง พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ยามาฮ่า รุ่นฟีโน่ สีเหลืองดำ คันที่ใช้ก่อเหตุในสวนสาธารณะ จึงทำการจับกุมตัวมาสอบปากคำที่สภ.เมืองระยอง จากการสอบสวน ทราบชื่อว่านายสมเกียรติ อายุ 71 ปี อาชีพเก็บของเก่าขาย รับสารภาพว่าชายที่สูงอายุในคลิปดัง คือตนเอง ได้มาที่สวนศรีเมืองจริง โดยอ้างว่าที่ทำไปเพราะตนคันที่อวัยวะเพศ จึงควักออกมาเกาเฉยๆ ไม่มีเจตนาสำเร็จความใคร่ พันตำรวจโทคำพันธ์ ขวัญทอง ได้ส่งคลิปขนาดกำลังทำอนาจารให้เจ้าตัวดู จึงยอมรับสารภาพ และจำนนต่อหลักฐานว่าได้สไลด์หนอนโชว์ต่อหน้ากลุ่มนักเรียนจริง และถามว่าทำมากี่ครั้งแล้ว นายสมเกียรติผู้ก่อเหตุตอบว่าทำเพียงครั้งเดียว จากนั้นจึงได้ตั้งข้อกล่าวหากระทำอนาจารในที่สาธารณะ โดยสั่งเปรียบเทียบปรับจำนวน 1,000 บาท และส่งตัวผู้ต้องหาไปทำประวัติเพื่อสอดส่องพฤติกรรมต่อไป